สวัสดีจ้าพ่อแม่พี่น้อง กะมื้อนี้มาพ้อกันอีกคือเก่าเฮาสิพากินก๋วยจั๊บค่ะมื้อนี้ก๋วยจั๊บแล้วก็ผัก <laughs> เพิ่งต้มเสร็จใหม่ๆจ้าก๋วยจั๊บถ้วยใหญ่แล้วก็นี่จ้ะเครื่องปรุง ผัก มีผักกาดโฟผักกาดแล้วก็มีมื้อนี้มีอันนี้จ้ะ มีใบโหระพา หอมๆพี่น้อง แล้วก็นี่เด้อจ้ะ พริก โฟตำพริกแห้งเผ็ดสลบ น้ำตาลมะนาว แล้วก็มีผักอันนี้จะซอยใหม่ๆไปใส่ผักกาดขาวโฟใส่ผักกาดขาวไปนำ เพิ่งต้มเสร็จเมื่อกี้ กินข้าวอันนี้ข้าวเช้าเด้อพี่น้อง ข้าวเช้าข้าวเที่ยงกินนำกันโลด <laughs> มื้อนี้มีประเด็นพี่น้อง ประเด็นสิมาเว้า ให้ฟังอันนึง <laughs> พอดีว่าแบบโฟก็อ่านคอมเมนต์ช่วงนี้คอมเมนต์บ่หลายปานใดเพราะว่าบ่ค่อยได้เว้าเรื่องแชทกับฝรั่ง มีคอมเมนต์หนึ่ง เพิ่นว่า โฟเฮ็ดคลิปอันนี้เฮ็ดคลิปล่าสุดนะจ๊ะเป็นคลิปที่ว่า เมียฝรั่งออนไลน์เนาะขายเรื่องขายของออนไลน์ โฟก็เฮ็ดเว้าเล่นไป มีคอมเมนต์หนึ่งจากคุณเทวีวงศ์สุริยะเพิ่นว่า เปิด YouTube เจอแต่คลิปเมียฝรั่ง โฟก็เลยว่า อยากสิเว้าให้ฟังอยากสิตอบคำถามคุณเทวีว่าเป็นหยังเมียฝรั่งคือเฮ็ดคลิป โฟสิเว้าให้ฟังเด้อค่ะ คนเฮานะจ๊ะ เวลาที่ได้อ่านเวลาที่ได้เห็นได้เบิ่งอีหยังมาจั่งซี้ค่ะ บ่ค่อยจะ คือว่า บ่ฮู้หยังก็บ่ศึกษานะจ๊ะ ก็เว้าไป แบบบ่คิดหน้าคิดหลังบ่คิด360องศานะจ๊ะ แบบประมาณว่าสักแต่ว่าสิคอมเมนต์ก็คอมเมนต์ไปโลดแบบนี้ ว่าเลยสิมาบอกให้ฟังว่า เมียฝรั่งน่ะเขาเฮ็ดคลิปน่ะ เป็นหยังเขาคือมาเฮ็ดคลิป ขนาดว่าในคลิปโฟก็เว้าให้ฟังแล้วเนาะจ๊ะเนาะว่าเป็นหยังเมียฝรั่งคือเขาคือเฮ็ดคลิป สิเว้าว่าเปิด YouTube มาเจอแต่คลิปเมียฝรั่งโฟก็เลยตอบไปนะจ๊ะว่า คลิปอย่างอื่นใน YouTube น่ะก็มีเป็นล้านๆ ถ้าคุณ ฉลาดเลือกอะค่ะ คุณก็หาเบิ่งคลิปอื่นถ้าบ่มักคลิปเมียฝรั่งก็อย่ามาเบิ่งให้มันเสียสายตา ก็อย่ามาคอมเมนต์แบบว่าไร้สาระนะ เมียฝรั่งเขาเฮ็ดคลิปเขาเฮ็ดหยังอยู่บ่คะ เขาเฮ็ดคลิปเขาได้เงินจ้าก็เขาสิมาเฮ็ด ก็เขาสิมานั่งเว้ามานั่งกินนั่งเว้าให้คนเบิ่งเนี่ยมันบ่แม่นไร้สาระเด้อจ้าเขาเฮ็ดแบบนี้นะเขาได้เงินจ้า ได้เงินน่ะแล้วก็ใช้เวลาเป็นประโยชน์มากกว่าสิมา คนสิแบบว่า มาหาคอมเมนต์ไร้สาระบ่ฮู้เรื่องอิหยังก็มาแบบว่า มาคอมเมนต์ ฟังบ่ได้ศัพท์จับมากระเดียดเขาว่า สิเว้า คลิปนี้อาจสิแบบว่า เว้ารุนแรงแหน่เด้อจ้ะเพราะว่าโฟคิดว่า โฟก็บ่ได้เครียดบ่ได้ซังหยังดอกเพราะว่าคอมเมนต์แรงๆกว่านี้โฟก็เจอมาแล้วแต่ว่า แบบบางที่อ่ะโฟอยากบอกว่าคนเฮาน่ะนี่แหละค่ะมันเป็น เอิ้นว่าประสิทธิภาพในการสื่อสารในการตีความ ว่า คนเฮามันก็ เนาะความคิดก็สิเว้าว่าความคิดต่างกันนานาจิตตังก็แม่นอยู่แต่ว่าบางทีโฟว่า มันบ่แม่นแต่เมียฝรั่งคิดเฮ็ดคลิป คนทั่วโลกทั่วประเทศเขาก็เฮ็ดคลิปคือกัน YouTube น่ะ เพราะว่าเขาเฮ็ดแล้วเขาแบบว่าเขาเฮ็ดหยังเขามีเหตุผลนั่นล่ะเขาเฮ็ดแล้วเขาได้เงินเขาหารายได้บางคนเขาเฮ็ดเป็นงานอดิเรก มา นั่งเว้านั่งคุยกันกับพ่อแม่พี่น้องคนเขาอยู่แบบต่างประเทศต่างแบบนี้ต่างบ้านต่างเมือง เขาก็เฮ็ดไปแบบนี้นั่นจ้ะแม่นบ่ เห็นว่าเปิดคลิปมาเจอแต่เมียฝรั่งพายกระสุนแน่อยู่เด้อ แบบประมาณว่า บอกคือจังเฮาแบบว่าบ่มีเวียกมีงานมานั่งเฮ็ดคลิปเลยก็ YouTube นี่ล่ะเฮ็ดคลิปนี่ล่ะอัน งานของฉัน ได้เงินก็ได้ ได้หมู่ก็ได้แม่นบ่จ้ะ สิว่าหาคอมเมนต์ไปทั่วนั่นบ่มีเวียกมีงานหยัง อัน เว้าไปไร้สาระ บ่ฮู้ขี้ฮู้ดากอิหยังก็มาเว้า จังว่าโฟก็ของขึ้น ก็เลยตอบเพิ่นไปนั่นล่ะแต่ว่า กะเนาะ คุณเทวีคันคุณบ่ฮู้เรื่อง YouTube น่ะก็ไปหาอันโฟสิบอกว่า ไปหาเบิ่งอ่านความรู้เด้อจ้ะใน Google น่ะเปิดเบิ่งว่าเป็นหยังเมียฝรั่งเขาคือเฮ็ดคลิป แล้วก็เขาบ่มักคลิปเมียฝรั่ง ก็ไปหาเบิ่งคลิปอื่นที่มันมีสาระมีประโยชน์ให้กับสมอง เติมอาหารสมอง คลิป YouTube มีเป็นล้าน เรียนภาษาก็เรียนไปติล่ะ YouTube น่ะ บ่สิเว้าหยังอีกลืมแล้วเห็นบ่ประเด็น นี่ล่ะ เว้ามาประเด็นเรื่องเมียฝรั่งเฮ็ดคลิปบาดที่นี่ มันก็มีอีกมาต่ออีก มาต่อคอมเมนต์หนึ่งว่า อัน เฮากินบ่มีมารยาทกินไปเว้าไป โฟก็เลยว่าอ้าว ผู้ใดเฮ็ดคลิปเนาะเมียฝรั่งเฮ็ดคลิปกินข้าว เฮาก็กินไปเฮาก็เว้าไปเพราะว่าหยังแม่นอยู่จ้ะ มันอาจสิบ่มีมารยาทเพราะว่าหยัง ถึงสิบ่มีมารยาท ก็เพราะว่า ฉันนี่เป็นคนบ้านๆเป็นคนอีสานบ้านนอกบ้านนา บ่ได้เป็นอันผู้ดีตีนแดง ตะแคงตีนเดิน ก็เลยสิกินไปเว้าไป เว้ากินนัวหัวม่วนแบบคนอีสานนี่ล่ะ เด้อค่ะ อันคุณอุไรวรรณ บ่สนดอก ว่าบ่โลด ก็สิกินไปเว้าไปคือเก่า เด้อค่ะ <laughs> เพราะว่า ในคลิปกินข้าวน่ะพวกก็คิดว่า เฮาก็กินไปเฮาก็คุยกันไปแบบนี้นะจ๊ะ แบบแต่ว่าตามมารยาททั่วไปนั่น เฮาก็บ่อันนี้ดอกเฮาก็บ่เว้าดอก บัดยามเฮาไปกินเฮาไป ตามโรงแรมแบบนี้นะจ๊ะ ก็บ่กินแบบว่ามุมมาม แล้วก็เว้าไป เพราะว่ามันก็บ่แม่นประเด็นใหญ่เพราะว่า ผู้ใดเขาก็กินไปเว้าไปทั้งนั้นแม่นบ่จ๊ะ อย่าสิเอามันมาเป็นประเด็นหลาย เรื่องเล็กๆน้อยๆ มันก็แล้วแต่คนสิมองเนาะจ้ะเนาะแม่นบ่พี่น้องว่า แล้วแต่คนสิมุมมองของคนน่ะ ว่า บางคน คนบ้านเฮาน่ะคนอีสานบ้านเฮาน่ะก็ถือว่าธรรมดาเฮากินข้าว หอมวงเนาะกินข้าวหอมวงเว้ากินไปเว้าสู่กันฟัง คุยกันไป บ่แม่นเรื่องใหญ่แต่ว่าก็อาจสิเป็นแบบว่าถ้าคนกรุงเทพ คนที่คนแบบว่าคิดว่าเพิ่น ทุกอย่างต้องมารยาททางสังคม ก็อาจสิบ่ถูกตาเพิ่นแหล้วจ้ะ <laughs> แต่ว่าโฟบ่สนเด้อจ้ะสิบอกว่า คนบ้านนอกอย่างฉันนี่ ก็สิเป็นแบบนี้ล่ะแต่ว่าคันเฮาเข้าสังคมมารยาททางสังคมเฮาก็รู้อยู่จ้ะบ่แม่นว่าบ่ได้เรียนหนังสือมาแล้วก็บ่แม่นว่าสิบ่รู้เฮาก็รู้อยู่มารยาทแม่นบ่ โฟเสียดาย จบประเด็นซีเรียสแค่นี้ก่อนน่ะที่ค่ะเว้า <laughs> สิเว้าหยัง เสียดายมื้อนี้โฟบ่มีถั่วลิสง แล้วก็ตำพริกแห้งนี่จะทำพริกแห้งเผ็ดเผ็ด มันบ่แดงสีสันมันบ่งามแต่ว่าแซ่บอยู่จ้ะรสชาติมันเพราะว่ามื้อนี้โฟมีไม้หอม มันเหมือนมีไม้หอม เอามาต้มใส่ ไม้หอม แซ่บ หอมดีพี่น้องแต่ว่าสีสันมันปรุงมันบ่น่ากินปานใดมื้อนี้ มันสิออกจืดๆเนี่ยแต่ว่าพริกนั่นเผ็ดสลบอีหลีพี่น้อง เผ็ดแฮง รสชาติกลมกล่อมดีอยู่แต่ว่ามันบ่มันเพราะว่ามันบ่มีถั่วลิสงใส่ ถั่วลิสงโฟหมด เอาส่ำนี้แล้วจ้ะเนาะเดี๋ยวจังพ้อกันใหม่เนาะ บ๊ายบายค่ะ